โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิวเชลลี่ช็อตกันนะครับ <coughs> เชลลี่หน้าไม้นะครับ พูดผิด อ่า damage skill แรกนะครับ เป็นขว้างระเบิดนะ ยกเลิกอมตะของศัตรู สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปก็คือยกเลิกอมตะเหมือนกันนะครับ สร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อย เป็นการแบบโจมตีลงในพื้นที่นะ แล้วก็ ยกเลิกผลผล buff ของศัตรูนะครับ แต่อันนี้ไม่แน่นะครับว่าโจมตีลึกแค่ไหนนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ มีโอกาสติดแร่นะครับ บวกแร่น่าจะ สามร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่เกียร์ เกียร์ฟรีก็ใส่ตามนี้เลยครับ เลียวนาดนี่ก็ อ่า ก็ น่าจะไม่ฟรีนะครับ สุ่มเอา อันนี้ก็เกียร์ฟรีนะครับ แล้วก็ ใส่ประมาณนี้เลยครับ แร่ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบถึกๆก็ เอารองเท้าออกแล้วก็ใส่ อาจจะเป็นแบบ ชุดคริสต์มาสนะครับ นี่เสื้อตัวนี้เลย ผมว่ามันก็ใช้ได้ดีนะครับ ถ้าจะใครเอามาใช้คอมโบตัดแร่นะ ผมก็จะจะถือเป็นแบบ ไปสู้กับเบนิบารุนะครับ ไอดีลองผมนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาก่อน นี่เชอรี่ช็อตกันนะครับ สู้กับเบนิมารุนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไปสู้นะครับ ก่อนไปสู้ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปทดสอบด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ว่ามันจะยิงบอสแบบแตกกระจุยกระจายได้หรือเปล่า นี่ตามนี้เลยนะครับ บอส <laughs> โทษทีครับ บอสด่านเนี่ย โหดมากเลยนะครับ นี่เราจะปล่อยเชอรี่ช็อตกันเราไปนะ นี่เดินไปละ วิ่งก็ถือว่าไวอยู่นะ นี่โยน skill ไป อุ้ยนี่ เห็นไหมเห็นไหมอู้ skill แรงกว่าริวอีก ดูดิครับ ดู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 ความเก่งกาจของมัน ยิงติด cri ด้วย นี่นี่ เท่ดีนะครับ เนี่ยยิงยิง อ่ะยังไม่ออก skill นะ ยังไม่ออก skill นะ เดี๋ยวดูมันออก skill นี่โยน skill ปุ๊บ นี่บอสตายเลยครับโอ้เก่งไหมผมว่าเก่งนะ มันเป็นตัวฟรีนะครับ ธาตุไม้นะครับ ทะลุอมตะสอง skill นะครับ ย้ำทะลุอมตะสอง skill ครับ เป็นตัวฟรีที่หาได้ทั่วไปเลยครับ ในการสุ่มกาชา นี่ skill ถือว่าแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสู้กับเบดิมารุกับ ไอ ดี รองผมนะครับ ว่ามันจะ สู้ได้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น อ้าวอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวดูไอรีล็อก อันนี้ไงครับ นี่นะครับผมจะตัดจากทีมป้องกัน ก็เกียร์ตามนี้เลยนะครับ ของฟรีนะครับ ย้ำ อ่ะ <laughs> อันเนี้ยครับ ชิ้นกลางเนี่ยได้มาฟรี แต่พิษมาศนี่สุ่มมานะครับ ขออภัย จะเอา เชอรี่ช็อตกันไปสู้นะครับ เดี๋ยวจะดูจะสู้ให้ดูสองครั้งนะครับ นี่ปล่อยไปเลย นี่ผมเอาไอตัวนี้มาเป็นแท้งให้นะ ชื่อว่ามากิครับ เป็นธาตุน้ำ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เราสู้เขาไม่ได้จริงๆครับ เอาลองคูณสองไปนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตายหมด อันนี้ไง นี่ไง ธาตุน้ำร่วงนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กดขีปนาวุธละ เดี๋ยวเบดี้ตายนะครับ โอ้ย เพื่อนมาช่วยเต็มเลย นี่ก็ skill ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ นี่เห็นไหม นี่ไง โอเค โยน skill ไป โยน โยน อ่า พัดมานะครับ พัดกลับ รู้สึกว่าเบดี้มารุเขาจะสร้างกลุ่มได้แล้วนะ แต่ของเราก็ไม่รู้สิ ของเราของเขาน่าจะติดแร่ แร่สามร้อยอยู่นะ อุ้ย อุ้ย เอา เอาเป็นว่าเรา เราน่าจะสู้เบดี้ไม่ได้นะครับ เพราะ ตัวเขา skill ตัวเขาเพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะ ถ้าไปหนึ่งหนึ่งอาจจะสู้เบดี้มารุไม่ได้นะครับ ด้าน ด้านเกียร์อาจจะเป็นเกียร์เจ็ดดาว เอาไม่ใช่ดิ เกียร์ก็พอๆกันนี่แหละครับ ไม่ถือว่าต่างอะไรกันมากนะ แต่ปรากฏว่ารอบแรกสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่น พี วี พี ให้ดูนะว่าถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะ มันจะเป็นยังไง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปตี พี วี พี ให้ดูนะ อ่า เราจะเน้นตรงนี่นี่ โอเค ทีมนี้ได้ ทีมนี้ได้นะครับ เราจะไปดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่า มันจะยืนได้ไหม ไม่แบบ ออกมาตายไหม อ่า ดูนะครับ นี่ก็ auto คูณสองไปนะ นี่ใช้ที่ shotgun ก็อยู่ทีม B นะครับ เจอกับทนายด้วย นี่ สังเกตนะครับ ตัวน้อยๆเนี่ย มันยิงนะ มันยิง ดูมันยิง มันถือว่าใช้เป็นทีมใน combo แร่หนืดได้นะครับ ตัวมันก็เป็นตัวที่ damage สอง สอง skill นะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ ถือว่าดีเลยนะ ตัวฟรีธาตุไม้อะ จะมีตัวไหนอีก damage ธาตุไม้ที่ฟรีอย่างเงี้ย ดูดียางก็เป็นแบบถึกนะ เป็นแท้งถึก buff buff อมตะ แล้วก็ buff เลือดนะครับ buff heal เลือด มันก็จะเน้นไปคนละอย่างเนาะ อันนี้มันจะสามารถเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยก็ ถือว่าโอเคนะ เหมือนถ้าใครแบบ ตัวไหนแร่เจ็ดร้อยอย่างบอสเคเนี่ย โดนเพิ่มไปสามร้อยหน่วยมันก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการที่จะเรียกออกมา ยิ่งเป็นโอ้ยคอมโบสองพี่น้องไม่อยากจะพูดเลยครับ เกินไปอันนั้นอะ เก่งเกินนะครับ คอมโบแร่พันนะครับ โอเคแล้วก็ชนะนี่นี่เห็นไหมเชลลี่ช็อตกันเนี่ย เราอยู่กันเป็นกลุ่มเยอะๆเราแบบ โหดนะครับ มันจะติดแบบแร่สามร้อยเพียบเลยนะ โอเค โอ้งั้นก็วันนี้ก็ทดสอบก็ อย่างละรอบนะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ เชลลี่ช็อตกัน ถ้าใครยังไม่มีก็ไปหาใช้ได้ หรือถ้าใครเปิดโคลาโบแบบเกลือๆแบบ <laughs> ไม่ได้ธาตุไม้อะไรเลย ปั้นเลยครับ แนะนำครับ ถือว่า หรือถ้าใครไม่อยากปั้น หรือจะใช้เป็นเวลร้อยสี่สิบก็ได้ครับ ใช้ได้อยู่ครับ ผมก็ใช้ใน ไอ ดี ลองนะ และส่วนตัวผมผมปั้นแม็กนะครับ เพราะว่า มันมันเก่งด้วย damage สอง skill นะทะลุอมตะ แล้วก็ เพิ่มแร่สามร้อยหน่วยนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันเลยก็คือ ตัวละครมันใช้แร่ไม่เยอะนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ